พระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกเป็นคนตาบอดที่ไหน ประกาศธรรมสอนโลกเรียกว่าขึ้นเวทีโลกธาตุสอนโลกไอ้คนตาบอดไปขึ้นแข่งขันบนเวทีงุ่มง่ามต้วมเตี้ยมเตี้ยมเดี๋ยวตกลงมาตายไม่มีใครกุศลามันผู้เจ้าก็เบื่อสาวกอรหันต์ทั้งหลายเบื่อดูไม่ได้ตั้งแต่มันเก้งก้างก้างกำลังจะตกเวทีท่านก็ดูไม่ได้แล้วพอตกเวทีนี่ท่านแตกคือเลย ท่านดูไม่ได้พวกนี้พวกเปรตในร่างชาวพุทธนี่นะ ของเล่นเมื่อไหร่นั่นแหละศาสนาพระเจ้าว่าเลิศขนาดไหน พระจงท้อพระทัยท้ออย่างนี้จะสอนโลกได้ยังไงนั่นคือมันสุดวิสัยทุกอย่างที่พวกคนตาบอดเราจะมองเห็นได้ผู้ที่ตาดีก็เห็นว่ามีปัญหาอะไรอย่างเรามองไปไหนมันก็เห็นด้วยกันนี่จะมีปัญหาอะไรคนตาดีแต่คนตาบอดเป็นปัญหาทั้งหมดชนโน้นชนนี้ไปเรื่อยๆมันไม่ได้ไปตาม ร่องตามรอยนะคนตาบอดใจหัวใจที่มันบอดมันก็เป็นแบบนั้นมันไม่ได้ไปตามร่องตามรอยของศีลของธรรมมันจะไปแบบนั่นแหละแบบตกเวทีไม่มีพระกุศลาเลยอย่างหลวงตาบัวจะมานิมนต์นะถ้ามาอยากตายว่างั้นเลย ใครมานิมนต์อีกตายเป็นสองศพอีก คนนี้มันตาย แล้วมานิมนต์กุศลาไอ้นี่มันลบบุญลบบาปหมดแล้วเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมอะไรไม่มีแล้วนี่มันตายไปแล้วจะนิมนต์หลวงตาไปกุศลามึงจะตายกับพ่อกับแม่มึงหรือเนี่ยพ่อมึงกำลังตายเนี่ยจะว่างั้น เข้าใจไหมเด็ดไหมนี่แหละนี่แหละธรรมะ น้ำหนักของธรรมใครจะมาสำคัญว่านี่ผู้อยากผู้โลนนะน้ำหนักให้มันเท่ากัน คือความอยากของมันกับธรรมะที่ฟัดกันเนี่ยเข้าใจเหลือ